10 องศาตอนเนี้ย15 องศานะใช่ไหมวันนี้15 องศาหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะก็15ลงมานะก็จะเป็น14นะ14 13นะแต่พรุ่งนี้ประมาณ10นะคะอันนี้พยายามหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะพอดี แอดก็เพิ่งนะภารกิจวันนี้ก็เช่นเคยนะคะเก็บมันสำปะหลังนะคะขึ้นรถไถนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะพอดีเป็นช่วงว่างนะคะก็เลยเก็บผลผลิตนะคะ <coughs> ผลผลิตนะปลายปีของเรานะคะให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะกลับไปเยี่ยมตากับยายที่บ้านนะคะก็พา BM กลับไปด้วยนั่นเองนะคะก็เลย วันนี้นะคะต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จนะคะก็เคลียร์งานให้เสร็จก็เหมือนเช่นเคยนะคะก็ก่อนที่นะจะไปร่วมงานนะคะที่วังปู่ปาริจิตนคราชนะไอ้ก็ต้องเคลียร์งานตัวเองนะให้เรียบร้อยก่อนนะคะก็ออเดอร์ยางส่งยางอะไรต่างๆนานานะให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เพราะว่าจะเอาเงินเนี่ยเดินทางด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าแอดต้องใช้เงินในการเดินทางนั่นเองนะคะก็เลย ค่อนข้างนะค่อนข้างก็ช่วงนี้ก็เลย <coughs> รวบรวมนะคะรวบรวมเงินเพราะว่าเราจะใช้หนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าจะมีบางรายการที่เราจะต้องนะ จัดการให้เรียบร้อยนะคะก่อนสิ้นปีด้วยนั่นเองนะจ๊ะนะเป็นไงกันบ้างเอ่ยนะคะช่วงนี้นะมีอะไรอยากจะเล่านะคะทักทายกันได้นะคะในช่องนะคะแม่เบ้นกกอกเองนะคะจะพยายามขึ้นไลฟ์ลงคลิปให้นะคะแต่ช่วงนี้นะคะคลิปก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำสวนทำไร่นะคะเก็บเกี่ยวข้าวนะคะช่วงนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะปีนี้ก็ปิดจ็อบนะทำนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปีหน้าว่ากันใหม่เด้อนะโอ้ยเนาะ หนาวอะ <laughs> โอ้ย นะปีหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะคะก็สู้กันใหม่นะคะปีนี้ก็เรียกว่าดำนากรีดยางลกถอนกล้านะเก็บเกี่ยวนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยนะคะ ควันไฟก็ไม่เป็นไรนะคะก็นอนได้นะคะแอดอาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนอาบน้ำเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะบ้านไหนเขามีน้ำอุ่นนะคะก็โชคดีหน่อยนะคะบ้านแอดก็นะ เตามานะหม้อมานะคะน้ำเทลงไปนะคะก็ไปผสมเอานะคะก็พอไหวอยู่ <laughs> ขอบพระคุณค่ะเอาลืมนะคะวันนี้นะคะช่องนะคะแม่เบ้นกกอกนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนะคะพี่น้องชาวใต้นะคะทุกคนทุกท่านนะคะก็ขอให้สู้ๆแล้วก็อดทนนะทั้งหนาวทั้งหนาวทั้งเย็นนะคะก็อดทนสู้ๆนะคะพยายามหานะคะ สิ่งของนะคะบริเวณบ้านเรานะคะ นำออกมาใช้นะคะให้เยอะได้มากที่สุดนะคะเสื้อผ้านะคะอุ่นๆนะคะก็ห่มเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะแล้วก็เราจะได้นะคะไม่เป็นโรคเป็นภัยแล้วก็สามารถผ่านนะคะไปวิกฤตนะคะในครั้งนี้ได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายพื้นที่นะคะที่ยังอยู่นะคะภาวะน้ำอยู่นะคะตอนนี้แล้วก็บางจุดก็คือเริ่มลดแล้วนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะเอาชีวิตเรายังมีว่ากันต่อไปนะวันรุ่งหน้านะคะก็ยังขึ้นต่อไปสู้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะคะเพราะบางท่านก็กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะก็ต้องมาเจอนะคะสภาวะแบบนี้นะคะสำหรับแอดนะคะบอกตรงว่าคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะแอดเข้าใจความรู้สึกเลยนะ มันเป็นเหมือนช่วงตอนที่เราเจอมรสุมนะคะช่วงพายุเข้ามาเนาะช่วงนั้นนะคะแล้วก็ถนนเราเนี่ยโดนตัดขาดก็มันไม่ใช่ปัญหานะคะเรายังสามารถทำมาหากินได้นะมีข้าวมีบ้านพักน้ำไม่ท่วมบ้านนะคะอันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของเราแต่แปลงเกษตรของเรานะคะอะไรนะก็เรียกว่าถ้วยยางของแอดเนี่ยก็คือ เป็นแปลงที่มันอยู่ใกล้ริมห้วยนะคะก็คือน้ำมาปุ๊บมันก็พัดไปหมดเลยนะประมาณ200กว่าถ้วยนะก็มันมียางพาราด้วยนะที่เรากรีดแล้วอ่ะอยู่ในถ้วยนั้นด้วยนะคะแต่ว่าน้ำหนักมันไม่เยอะเลยเราก็ไม่ได้ผูกเชือกไว้ด้วยนั่นเองนะคะก็เลยต้องหลุดลอยไปกับน้ำนะไม่รู้มันจะไปกองไว้ที่ไหนนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ อ้าวควันอีก โอ้ยละเนาะ ควันน่ะ เราต้องให้เขาลุก เดี๋ยวให้ลุกก่อนนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน มันต้องให้ไฟลุกนะถ้าไฟไม่ลุกมันก็จะควันนะ ก็ยังอุ่นๆอยู่นี่แหละนะคะก็เข้าใจความรู้สึกนะตรงนั้นเลยนะเพราะว่าแอนรู้สึกเหมือนกับอะไรนะแบบมันไปหมดเลยนะคะความหวังก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้เงินเนาะก็คือหวังว่ารอบนี้เราก็จะได้ขายนะได้เงินนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มาสะดุดนะคะด้วยมรสุมนั่นเองนะคะก็คือ <coughs> เป็นภัยธรรมชาตินั่นเองนะคะซึ่ง ก็คนที่เจอก็เป็นกำลังใจให้ส่วนคนที่ไม่เจอก็ ผ่านไปนะถือว่าเป็นความโชคดีนะคะนี่แหละนะคะก็เราก็มองว่านะคะขนาดนะคะเราว่าเราเจอประมาณนี้นะคะคนอื่นน่ะอย่างเช่นนะคะทางโน้นเห็นไหมคะทางใต้เนาะเขาเจอหนักแบบหนักโดยที่มันไม่มีอะไรแบบแจ้งเตือนล่วงหน้าของเรานี้ยังมีการแจ้งเตือนว่าจะมีมรสุมนะคะวันนั้นวันนี้วันนั้นนะคะอย่างเงี้ยเราก็ยังพอรู้แต่ว่าแน่นอนนี่คือบ้านเราเนี่ยมันเป็นที่ราบเนินเขานะคะยังไงก็ไม่ท่วมแต่ถ้าเป็นนะคะอยู่ใกล้ริมห้วยนะยังไงก็ท่วมนะคะอะไรอย่างงี้นะคะก็ไม่ว่ากัน อ้าวลุกแล้วนะคะก็อุ่นแล้ว ก็เข้าใจความรู้สึกนะคะตรงนั้นเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกคนทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะ พยายามนะคะเข้มแข็งนะคะแล้วก็ดูแลนะคะทุกคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ขอให้ ทุกคนนะคะ ผ่านวิกฤตนะคะไปในครั้งนี้นะคะได้อย่างแน่นอนนะคะเหนือเขาก็ยังเจอมา <coughs> เหนือก็เจอนะคะอีสานก็เจอนะคะใต้ก็เจอนะคะไม่ใช่ว่ามีแค่ใต้นะคะที่เจอนะคะก็มีบางพื้นที่มีบางจุดนะคะที่เรียกก็ทั้งในการของสูญเสียนะเกิดต่างๆนานามากมายนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแอดก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีนะคะแปลงเกษตรของเรานะคะเจอน้ำท่วมนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นที่พักที่อาศัยของเรานะคะยังไงก็รอดค่ะเพราะว่าเป็นที่เนินนะคะก็คือของเราเนี่ยถ้าเป็นดินนะคะดินเขาสไลด์ลงมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะน่ากลัวก็คือแบบดินมันเหมือนหิมะถ้าอย่างนั้นอ่ะน่ากลัวแต่ว่าถ้าในส่วนของนะคะฝนตกแล้วก็น้ำท่วมนะคะไม่ถึงนะคะท่วมยังไงก็ไม่ถึงนะคะแต่ไม่รู้นะคะถ้ามันแบบท่วมใน10-20 ปีนะคะในวันข้างหน้าก็คือเป็นวัยที่เรานะอายุเยอะแล้วนะคะประมาณนี้นะคะก็เป็นไปได้นะคะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะสิ่งจำเป็นเห็นไหมคะทุกคนต้องมีความพร้อมต้องเตรียมพร้อมกันเนาะขนาดแอดก็ว่านะคะเตรียมพร้อมแล้วนะคะว่า เราต้องผ่านมรสุมนี้ไปได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะเราก็ไม่สามารถผ่านไปได้เพราะว่าเราชะล่าใจคือมองว่าคงจะไม่ท่วมนะคะประมาณนี้ทั้งที่น้ำเนี่ยเตรียมตัวที่จะมาแล้วนะคะแต่ว่าก็เอาเป็นว่านะคะทุกคนในครอบครัวของเรานะคะ ปลอดภัยกันทุกคนนะคะแอดว่ามันก็โอเคเนาะคุณสิริวัลเนาะคุณ รัชดานะคะจันทลังสีนะคะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็คุณมานีด้วยนะคะคุณกลนะคะ0112นะคะขอบพระคุณมากค่ะเห็นไหมคะเนาะก็เอาเป็นว่านะคะสุขภาพเราดีนะคะก็ว่ากันใหม่สร้างกันใหม่นะคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยถึงแม้ว่าจะต้องอะไรต่างๆนานานะคะก็ขอแค่ร่างกายเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ใจสู้กันต่อนะคะ เชื่อเถอะนะคะ